สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Ing Janome นะคะ วันนี้อิงและน้องเบนนะคะ มีสินค้าใหม่มานำเสนอนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ซื้อจักรเย็บผ้าระบบคอมพิวเตอร์ของเราไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น 740 780 6050 6100 และ 7200 นะคะ ท่านใดสนใจอยากจะเพิ่มขนาดพื้นที่ในการตัดเย็บของเราให้กว้างขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะมีน้องเบนมาแนะนำค่ะว่ามันคืออะไรนะคะ
นี่ค่ะจะเป็นฐานเสริมนะคะ เหมาะสำหรับรุ่นระบบคอมพิวเตอร์
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างที่พี่อิงเรียนไปให้ทราบอะค่ะว่ามีรุ่นอะไรบ้าง
ค่ะ
ตัวนี้สามารถปรับระดับสูงเตี้ยให้เท่ากับตัวจักรได้เลยนะคะ
ค่ะ อ๋อ แสดงว่าความสูงต่ำนะคะ
ใช่
ข้อขนาดของฐานนะคะ บางรุ่นก็จะสูงนะคะ บางรุ่นก็จะต่ำนะคะ
บางรุ่นก็จะ
ให้เราปรับตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะมีตรงปุ่มตรงสีดำตรงนี้นะคะ สามารถหมุนได้เลยนะคะ
สามารถหมุนได้
โดยที่เราไม่ต้องมาใช้ไขควงอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นแบรนด์ของ janome โดยแท้เลยนะคะ มีโลโก้ janome ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีขนาดที่เป็นเหมือนสายวัดเนาะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะมีสเกลวัดนะคะ
ค่ะ มีขนาดเป็นนิ้วแล้วก็เป็นเซนด้วยขนาดประมาณ
เป็นเซนค่ะใช่
14 นิ้วนะคะ ตัวนี้สามารถเพิ่มพื้นที่ในการตัดเย็บของเราเวลาเราจะเย็บเป็นพวกผ้าชิ้นใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นผ้าขนหนูเสื้อสูทนะคะ แล้วก็เป็นผ้าอะไรอะที่เราต้องการ
ผ้าปูโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ใช
ใช่แล้วก็เป็นงานควิวนะคะ
่
ที่ลูกค้ากำลังนิยมเย็บอยู่ เพราะว่างานควิวเป็นงานต่อผ้าที่ต้องใช้พื้นที่เยอะเนาะน้องเบนค่ะ
ใช่ค่ะใช่
เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการประกอบนะคะ ประกอบง่ายๆเลยค่ะ เพื่อที่ให้ขยายพื้นที่ในเวลาการตัดเย็บพวกงานควิวเสื้อผ้าชิ้นใหญ่ๆเนาะน้องเบน เดี๋ยวน้องเบนจะแนะนำ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวลูกตั้งนะคะ
เนี่ยค่ะ ถอดออกกล่องอุปกรณ์ออกนะคะ ตัวนี้
ง่ายๆเลยค่ะ
แล้วตัวนี้ค่ะ
มีสี่ขา
มันจะมีสี่ขาแล้วก็เปิด ทั้งสี่ขาเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สวม ตัวนี้เข้าไป เนี่ยค่ะ ถ้ามันไม่พอดีกับตัวจักรใช่ไหมคะ เราสามารถปรับตัวนี้ค่ะ สีดำๆตัวนี้นะ ให้สูงต่ำให้เท่ากันทั้งสี่ขานะคะ แล้วก็ลอง
ค่ะ
สวมเข้าไปใหม่ เนี่ยค่ะ มันก็จะพอดีกับตัวจักรแล้ว
โอเค ย้ำอีกครั้งนะคะน้องเบน ตัวเนี้ยสามารถใช้กับรุ่นไหนได้บ้างคะ
รุ่นนี้สามารถใช้ได้กับรุ่น 6050 6100 7200 และ
740 และ 780 ค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ย้ำอีกครั้งนะคะ ราคาจาก 2,500 นะคะ ลดเพียง 1,200 บาทเท่านั้นค่ะ ค่ะ เดี๋ยวถ้างั้นน้องเบนไปรอรับออเดอร์กันนะคะ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ